เฮ้ว้าว oh my god ทุกคน ดูนี่สิ โอ้ เฮ้ทุกคน dinosaurus โอ้โห ว้าว เฮ้ยมันดู นี่สิ เฮ้ ไทรเซราทอปส์ T-Rex เจ้า T-Rex เจ้าตัวนี้มันเดินได้ไหม เย้ ปลา fish อู้เจ้าปลา ดูดิมันดิ้นได้ด้วยดู วัวไปเลยโอ้โห มันลอยได้ นี่เจ้าปลา ว้าว โอ้คิงคอง คิงคองทุกคน ว้าว โอ้ อ๋อ T-Rex อ่าเจ้า T-Rex Dinosaurus T-Rex กับเจ้าไทรเซราทอปส์ ว้าว ว้าว วู้ คุณดูนี่สิ ทรีบา ม้าลาย วู้ม้าลายไปแล้ววิ่งแล้วดูสิ โอ้ฮัลโหล ว้าวนี่มันวิ่งในล้อนี้ด้วยไปเลย นี่ไงไป ไปแล้ว แมมมอธ ช้างแมมมอธ อ่า แมมมอธแมมมอธตัวใหญ่ โอ้แมมมอธตัวนี้ ดูสิทุกคน ว้าว เฮ้ ที่บา ไปนู่นแล้ว แมมมอธ ฮ่าฮ่า dinosaurus โอ้ เจอ dinosaurus ว้าว เจ้า T-Rex ก็มา ช้างแมมมอธไปไม่ได้แล้วมันติดเหรอ โอเคไปเลย เฮ้ โอ้ช้าง elephant นี่เจ้า elephant ช้าง สีฟ้า ไปแล้วไปแล้วมันเหยียบหญ้าไปแล้ว เจ้า dinosaurus เข้าไป โอ้ rabbit เจ้า rabbit กระต่าย เจ้ากระต่ายน้อย นี่เจ้ากระต่าย rabbit ฮ่าฮ่า rabbit นี่กินนี่ โอ้ elephant โอ้ pigs หมู เจ้าหมู นี่เจ้าหมูเดินได้หรือเปล่า เดินได้นะ ไปไม่ได้ cow cow มอ มอ วัวสีชมพูทุกคน เอ้ ยีราฟโอ้โหเจ้ายีราฟ ดูนี่สิ ยีราฟ มีอะไรอีกทุกคน ปลา ว้าวโอเค วันนี้ลากันไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย